สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่2นะคะ ที่เกดนะคะ กลับมาอยู่บ้านนะคะ กลับมาจากเมืองไทยนะคะได้2วัน ไปเมืองไทยนี่เกือบเดือนเลยนะคะ 27 วันนะคะ อยู่ที่ไทย กลับมาก็มาดูผักที่ปลูกไว้นะคะ นี่นะคะ เป็นกระถางเล็กๆนะคะ 2 กระถางนะ แต่ว่าอีกอันนึงนะคะ เกดยังไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มนะ พอรู้ว่าจะไปไทยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะออกกำลังดี เดี๋ยวเกดว่าจะตัดนะคะ บางต้นนะคะ เกดก็จำไม่ได้นะว่าปลูกอะไรไปบ้างนะคะ เนี่ยนะนี่พริกนะคะ เบลอเลยนะคะ พริกยาวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ทำนะคะ อะไรดีคะ น้ำพริกดีหรือเปล่าคะนะคะ มีสีเขียว สีส้ม สีแดงนะ ที่เกดเห็นนะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ก็ออกบ้างนะคะ เน่าบ้างนะคะ เก็บปลูกทิ้งไว้นะคะ ก่อนกลับไทยนะคะ นี่นะคะ ออกพืชออกผลนะคะ แหม มะเขือเทศแบบนี้นะ เกดว่าน่าจะตำส้มตำ น่าจะอร่อยนะคะ นี่นะคะ เอาไว้ซื้อมะละกอมานั้น วันนี้ยังไม่ได้ไปตลาดเอเชียเลยนะ นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ยาวๆ ใครรู้บอกบ้างนะคะ ปลูกไว้ก็ลืมนะคะ น่าจะแก่แล้วนี่ต้นแอปเปิลนะคะ มีอยู่3ต้นนะ ออกลูกนะคะ 2ต้นนะคะ ตรงนี้นะ ต้นนี้นะคะ เป็น แอปเปิลพันธุ์อะไรเกดก็ไม่แน่ใจนะ ลืมแล้วนะ จะมี2สี3สีนะคะ เนี่ยค่ะ หลายๆสายพันธุ์รวมกันนะคะ แต่ต้นนี้นะคะ แมลงนะคะ ผิวไม่สวยนะคะ เนี่ยนะคะ เกดเอาตาข่ายมาคุมนะคะ ก็ยังไม่รอดนะ นี่นะคะ สีก็ยังไม่สวยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเกดพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะ อีกต้นหนึ่งนะคะ แพงกว่านะ แล้วก็ลูกสวยนะคะ ลูกแดงนะ ปีนี้นะคะ เป็นปีแรกนะคะ ที่ว่าแอปเปิลเนี่ยออกเยอะที่สุดเลยนะคะ ปีก่อนๆเนี่ยไม่ค่อยออกนะ นี่นะคะ นี่อีกต้นนึงนะคะ ต้นนี้นะคะ ลูกจะสวยนะคะ แมลงไม่ค่อยกินนะ แล้วก็ราคาแพงนะคะ ตอนที่ซื้อมานะคะ ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะ 3 ปีได้แล้วนะคะ ต้นนี้นะ นี่นะ ดูสิ น่ากินไหม แบบว่าแดงนะคะ อันนี้อะ มีรอยนิดหน่อยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะ จะผิวสวยนะคะ ต้นนี้นะ เกดก็ยังไม่เก็บนะคะ ปล่อยไว้ให้ลูกโตอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ดูสิ น่ากินไหม นี่นะคะ กลับมานะคะ ไม่อยู่บ้านเดือนนึงนะ เกือบเดือนนะ ก็มีอะไรออกผลเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ตอนแรกก็นึกว่าเจ้าบีเวอร์นะคะ เห็นน้องเลียมบอกนะคะ ไปประมาณนี้ค่ะ นี่ตัวอะไรรู้ไหมคะ
ตัว Groundhog
นี่ฮอกนะคะ หรือคล้ายๆตัวตุ่นนะคะ บ้านเรานะคะ คล้ายๆนะคะ นี่นะคะ ดูไปดูมาถ้าดูแบบว่าเผินๆนะคะ ก็จะเหมือนแบบว่า เฮ้ย นึกว่ากระรอกนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ หางไม่ใช่นะคะ นี่ groundhog นะคะ นานๆออกมาทีนะ อยู่บ้านเกดนี่นานแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ